วัสดีค่ะเทรดเดอร์ผู้มั่งคั่ง <laughs> ว่างแล้วมันจริงๆมันลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเมื่อคืนนี้เปิ้ลอัดให้แล้วนะคะแต่ทีนี้อยู่ๆอาจจะจบอยู่แล้วกำลังจะจบแล้วเชียวนะคะ iPad ดับนะดับก็ไม่เป็นไรปล่อยมัน <laughs> อัดใหม่ก็ได้วะฮะมึงเอ้ยนะเราจะทำความดีมันก็ยากเย็นเหลือเกินนะคะเราอาจจะเป็นคนชั่วหรือเปล่า <laughs> เอามาเดี๋ยวเรามาจบกันนะคะเทคนิคนะคะเทคนิค M5 พิชิตเงินล้านเน่เป็นไงชื่อเป็นไงก็เข้าใจตั้งนะคะจะเงินล้านเงินพันเงินแสนก็เงินนะคะจะถึงล้านหรือไม่ถึงก็ค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเงื่อนไขจริงๆแล้วนะคะ M5 นะคะการเทรด M5 เราจะเทรดอย่างไรนะคะเหมือนเดิมนะคะ เรายังคง concept นะคะในการ เทรดตามโครงสร้างเหมือนเดิมนะคะเทรดตามโครงสร้างณปัจจุบันไม่ว่าจะ time frame ไหนก็แล้วแต่แต่คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปค่อนข้าง special นะคะเพราะว่าจะเป็นการเทรดแบบเก็บสั้นนะคะเก็บสั้นพันจุดนะคะของ time frame M5 ในรูปแบบเทรดตามโครงสร้างเงื่อนไขมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะเงื่อนไขนะคะข้อแรกนะคะ เดี๋ยวมันจะมีรายยิบย่อยนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวค่อยไปคุยกันกราฟจริงนะคะโครงสร้าง M5 ต้องเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะคะอันนี้ในกรณีฝั่งขา sell นะคะฟังช้าๆแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ M5 จะต้องเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนเทรนขาลงจะต้องทำอะไรทุกคนมือใหม่ควรรู้นะคะโครงสร้างขาลงต้อง break low ทำ high ต่ำลงแบบนี้เขาถึงเรียก ขาลง นะคะ พอเรารู้แล้วว่าอ๋อโอเคโครงสร้าง M5 เป็นขาลงนะคะเราจะหาอะไรรอเราจะหาโซน supply รอหรือตี Fibo นะคะรอที่ 50-78 นะคะของ Fibo นะทีนี้ตัวอย่างในรูปนี้นะคะโครงสร้าง M5 เป็นขาลงปุ๊บเราก็หาโซนละโซน sell ก็คือโซน supply นั่นเองนะคะโซน sell รอนะคะพอเราหาได้ปุ๊บนะคะเรามีหน้าที่อะไรมีหน้าที่รอให้ราคาวิ่งเข้าหาโซนนะคะเรารอราคาวิ่งเข้าหาโซนแล้วให้ก้มลงมาดู Sto ด้านล่าง Sto เราจะใช้ที่ค่าอะไร บางคนก็ถามนะคะว่าใช้ค่าอะไรค่า933นะคะตรงนี้นะ9เดี๋ยวก็จะพาไปตั้งนะคะตั้งค่านะคะบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะคะ ตั้งค่า933นะคะเสร็จปุ๊บ พอเงื่อนไขเราครบแล้วนะคะข้อ5M5 นะคะเงื่อนไขเราครบแล้วทั้งหมดโครงสร้างโซนแล้ว Sto นะคะพอเงื่อนไขครบเราจะย่อไปที่ M1 เพื่อที่จะรอสัญญาณการกลับตัวสัญญาณการกลับตัวขา sell นะคะในโครงสร้างรูปแบบขา sell หน้าตามี2รูปแบบนะคะโครงสร้างหลักและโครงสร้างรองนะคะโครงสร้างรองมักจะเกิดขึ้นก่อนโครงสร้างหลักเสมอแต่ค่อนข้างเสี่ยงอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะข้อดีข้อเสียเปิ้ลแจ้งไว้แล้วนะคะในการ confirm โครงสร้าง M1 นะกลับไปย้อนดูนะคะ พอเราย่อมาที่ M1 เพื่อรอโครงสร้างนะคะเพื่อรอโครงสร้างการกลับตัวที่ M1 นะคะพอเราเห็นโครงสร้างการกลับตัวไม่ว่าจะเป็นรูปแบบโครงสร้างหลักหรือโครงสร้างรองนะคะ เราก็จะหา supply รอเช่นกัน นะคะโดยการใช้ Fibo หรือดู supply ก็ได้นะคะรอเหมือนเดิม 50-78% ของ Fibo แล้วรอราคาย้อนกลับขึ้นไปกด sell ลงมานะคะเงื่อนไขครบแล้วก็กดนะคะตั้ง TP SL นะคะ TP เปิ้ลนะคะเปิ้ลให้อย่างต่ำๆเลยคือ 700 ถึง 1,000 จุด SL 2 300นะคะถึง 400 ประมาณนี้นะคะแล้วแต่ว่าสวิงที่เขาทำกว้างมากน้อยแค่ไหนเวลาเราตั้ง SL เราจะต้องตั้งให้ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยววิธีการตั้งให้ปลอดภัยตั้งยังไงเดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูนะคะ แค่นี้เงื่อนไข M5 สำคัญอยู่ที่เราจะต้องรอ Sto ให้ over ให้ได้ แต่ overbought ให้ได้ก่อนนะคะลากเลื้อยอยู่ด้านล่างแล้วก็กลางกรอบ 50% จะไม่เข้า ต่อให้มันไปหรือมันขึ้นเป็นเทรนหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่เข้าเด็ดขาด เข้าใจนะคะ เข้าใจตรงกันนะอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูในรูปแบบ ฝั่งขา buy เงื่อนไขเหมือนเดิม เพียงแต่รูปแบบขา buy โครงสร้างจะต้องยก low break high เป็นโครงสร้างขาขึ้นอย่างชัดเจน อันนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 พอเรารู้แล้วว่าโครงสร้างเป็นขาขึ้น เราจะหาโซน buy รอหรือหา demand รอหรือตี Fibo รอที่ 50ถึง61.8เอ้ย78.6 นะคะ 3 ก้มลงมาดูด้านล่างเช็ค Sto ว่า oversold หรือไม่ ถ้าไม่ oversold นะคะ เราจะไม่เข้า โอเคไหมต่อให้ราคามันไป เพราะมันจะมีในกรณีที่ราคาเป็นเทรนจริงๆ มันจะไม่ค่อยมาจบรอบสักเท่าไหร่ แต่ ถามว่าเราจะเข้าไหมอ่ะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะคะ แต่ในกรณีที่เปิ้ลกำลังจะออกมาแชร์เปิ้ลจะไม่เข้าเด็ดขาด เพราะเงื่อนไขเปิ้ลไม่ครบ โอเคไหมนะคะ เสร็จปุ๊บ M5 เงื่อนไขครบแล้ว มีโซน มี Sto เรียบร้อยนะคะ ราคาวิ่งเข้าโซนนะคะ วิ่งลงมาที่โซนปุ๊บ ย่อไปที่ M1 รอโครงสร้างการกลับตัวของ M1 โครงสร้างการกลับตัวเหมือนเดิมนะคะ แบ่งออกเป็น 2 โครงสร้างคือหลักและรองนะคะ เกิดโครงสร้างไหนก่อนเข้าโครงสร้างนั้น get นะเสร็จถ้าในราคาโครงสร้าง M1 กลับตัวแล้วนะคะ เรามีหน้าที่หา demand ของ M1 รอหรือตี Fibo รอเหมือนเดิม 50-78%ราคาวิ่งเข้าโซน กด buy ตั้ง TPSL ปิดจอรอผล จบค่ะ ง่ายไหม Sto M1 เปิ้ลไม่ดูแล้ว แต่ใครอยากดูแล้วแต่ท่าน แต่เปิ้ลจะไม่ดูนะคะ เปิ้ลจะปิดไปเลย เปิ้ลจะรอแค่ Sto M5 เท่านั้นนะคะ แค่นี้พอ ไม่มีอะไรแล้ว เงื่อนไขของ M5 นะคะพิชิตเงินล้าน แค่นี้เอง อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกราฟจริงนะคะอ่ะไป มาดูกราฟจริงนะคะ แป๊บนะคะ อ่ะ ทีนี้ เป็นโบกอื่นนี่วะโบกนี้ โอเค มา ลบก่อน อ่ะก่อนอื่นเรื่องนี้สำคัญนะคะ ฟังนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากๆ ก่อนที่เราจะเทรดโครงสร้าง M5 เนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้าง M15 time frame หลักนะคะโครงสร้างหลักของ time frame M15 เนี่ยเป็นขาขึ้นหรือขาลง เราจะต้องรู้ก่อนนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนนะคะ เราทำไมเราถึงจะต้องรู้ เพราะว่าสมมุติว่าในกรณีที่นะคะตัวอย่างนี้เลยนะคะM15 เป็นขาขึ้นถูกไหมเรารู้แล้วว่า M15 เป็นขาขึ้นเดี๋ยวเปิ้ลขออนุญาตไล่โครงสร้างให้นิดนึง แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคนงอนว่าคุณเปิ้ลไล่โครงสร้าง ยังไงอะไรนะคะ เดี๋ยวคลิปไล่โครงสร้างอาจจะเป็นคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าบางคนอะ ไล่ไปแล้วนะคะ บางคนยังไล่ไม่เป็นนะคะ ไล่ไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิ้ลจะอันนี้ให้ จะทำคลิปให้นะคะ ทำไว้แล้ว แต่ว่า เดี๋ยวขอใส่ก่อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะลืม โอเค แป๊บเดียว ต้องไล่ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราจะต้องรู้นะคะว่าโครงสร้างเนี่ยของ M15 น่ะมันเป็นเทรนอะไรนะคะถ้าเราไม่รู้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะ sell เพลินเดี๋ยวเราจะ buy เพลินนะคะไปเจอ demand ตัวเป้งตัวแม่ของ time frame ใหญ่ๆนี่ตายเลยนะคะไป sell ตรง demand ตรงนั้น supply ตรงนั้นนะคะ high สำคัญได้ละนะคะชุดนี้ CHoCH โอเคทีนี้เราได้ high สำคัญ low สำคัญละนี่ ชุดนี้ low สำคัญ ชุดนี้ปึ๊บ นี่ เราได้ละ low สำคัญ high สำคัญถูกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเทรดยังไงนะคะในเมื่อเอ้ยฉันจะเทรด M5 ฉันต้องทำยังไงนะคะ เราจะเทรด M5 ก่อนเราต้องวางแผนก่อนว่า M15 เป็นเทรนอะไรนะคะเป็นเทรนอะไรเพราะว่าเราจะได้ มีโซนเฝ้าระวัง นะคะมีโซนเฝ้าระวังเพื่อที่จะไม่ sell หรือว่า buy จนเพลินนะคะM15 นะคะ CHoCH ขึ้นพอ CHoCH ขึ้นปุ๊บ demand จะแข็งแรงเราก็ใส่ demand เอาไว้ก่อน วาง demand เอาไว้นะคะ คลิปนี้อาจจะช้านะคะแต่ทนฟังเถอะนะคะมันค่อนข้างมีความรู้นะคะมีประโยชน์นะคะ ชุดนี้อันนี้เป็น demand นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดูว่าทำไมเราต้องระวังนะคะตี Fibo ซิจุดนี้นะปึ๊บ เราจะต้อง วางโซนเอาไว้นะคะชุดนี้เป็น demand นะเนี่ยชุดนี้เป็น demand โดนทะลุไปเห็นไหมโอเค ปึ๊บปึ๊บ50ถึง61วางแบบนี้เลยก็ได้วางตาม Fibo นะคะแค่นี้ ทีนี้เรารู้แล้วเราใส่ไปนะคะว่าเป็น demand ของ M15 นะคะ demand M15 demand M15 ใส่ไปนะคะหรือโซน buy M15 โซน buy M15 แล้วแต่จะเรียกนะคะส่วนมากก็จะใช้โซนนะคะโซน buy โซน sell นะคะทีนี้เราอยากเทรด M5 เราลงไปเล่น M5 นะคะโดยการไปเจอไปย่อไปที่ time frame M5 เลยและเทรดกราฟปัจจุบันเลยนะคะนี่ดูแบบนี้ โครงสร้าง M15 M5 นะคะโครงสร้าง M15 เนี่ยเป็นขาขึ้นถูกไหมคะแต่เราจะเทรด M5 เราต้องยึดโครงสร้าง M5 เป็นหลักนะคะก่อนอื่นนะคะเราลงมาเช็คก่อนว่า M5 เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงปรากฏว่า M5 เป็นเทรนขาลงนะคะซึ่งขัดแย้งกับ time frame M15 หลักถูกไหมแต่เราอย่าเพิ่งไปสนใจ time frame M15 นะคะจนกว่าเขาจะลงมาพักตัวในโซนสำคัญที่เราหาไว้นะคะในกรณีแบบนี้นะคะเขาลงมาพักตัวแล้วเขาดีดตัวขึ้นนะคะแต่ก็ยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่ถูกไหมพอเขาขึ้นไปเนี่ยเขาขึ้นมาจาก demand นะคะแต่เขาไม่ break high ชุดนี้นะคะของ time frame M5 ถูกไหมตรงนี้เป็น high สำคัญของ time frame M5 นะเราจะใส่เป็น BOS M5 ก็ได้นะคะจะใส่เป็น M BOS M5 ก็ได้นะคะเราจะได้รู้นะคะ BOS M5 ก็คือ BOS ที่ยอด 50% นะคะใส่ไปว่าBM5 ก็ได้นะคะ B สั้นๆให้เราได้ใจความนะคะ BM5 กับ BOS M5 นะคะชุดนี้เสร็จปุ๊บเขา break low ไว้เฮ้ยอันนี้ low high นี่สำคัญนะคะทีนี้เปิ้ลบอกว่าไงขา sell ต้องหา supply รอถูกไหมเราก็หา supply รอนะคะเรากาง Fibo ก่อนขั้นแรกปุ๊บแล้วมองไปดูซิว่ามี supply ชุดไหนที่อยู่ใกล้กับ Fibo สำคัญก็มีชุดนี้ถูกไหมเราก็วางไว้ปุ๊บตรงนี้ก็เป็น Supply M5 อ่ะใส่ไปเป็น supply M5 ปึ๊บเห็นไหมทีนี้เรามีหน้าที่อะไร รอถูกไหมคะ รอให้ราคาวิ่งเข้าโซน ราคาทำอะไรวิ่งเข้าโซนแล้ว เราต้องทำอะไรเช็คก่อนเลยว่า Sto ของ M5 อยู่ไหน ปรากฏว่า Sto M5 อยู่ไหน overbought ครบเงื่อนไขยังครบเงื่อนไขแล้ว ต่อไปเรามีหน้าที่ทำอะไร M5 ครบเงื่อนไขแล้ว เราย่อไป time frame M1 ปึ๊บ เราย่อไป time frame M1 เลยนะคะ รอสัญญาณการกลับตัวถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า M1 สัญญาณการกลับตัวยังไง เราไล่ราคาเลยนะคะ เบรกปุ๊บ ย่อไม่ break low ชุดนี้ถูกไหมเด้งขึ้นไม่ break high ชุดนี้ถูกไหม break low นะคะ โครงสร้างอะไรเกิดละ CF โครงสร้างรองเกิดแล้วนะคะเราก็ใส่ไปว่า CF ปึ๊บ ใส่ไป CF นะคะ ทีนี้เราทำอะไรเราก็กาง Fibo รอนะคะกางชุดนี้ก็นะกางชุดนี้นะคะแล้วก็รอที่อะไร Fibo 50ถึง61.8 ถูกไหม6เนี่ยหรือว่า 78.6 ชุดนี้ปึ๊บ ใส่ไปว่า supply M1 ราคาวิ่งเข้า supply วิ่งเข้าเราทำอะไรกด sell ค่ะ เพราะอะไรเงื่อนไขเราครบแล้วนะคะ จะรอ PA อีกทีไหมแล้วแต่ท่านแต่เปิ้ลจะไม่รอเปิ้ลจะกดประมาณ Fibo 61.8ถึง50 ก่อนนะคะ TP 1,000จุดนะคะ โอ้เกินมากนะคะ SL 300 ตั้งไป หรือตั้งปลอดภัยก็ต้องเป็น high นี้นะคะตั้งปลอดภัยนะคะ high อันนี้ปลอดภัย 50% อันนี้ปลอดภัย 100% นะคะ ต้องเลือกอ่ะเปิ้ลก็จะเลือก high นี้นะคะเปิ้ลจะเลือก high ที่ส่งราคาทำให้ break low นะคะทำ new low นะคะ ก็ TP ไปเห็นไหมอันนี้ คือเปิ้ลเชื่อนะคะมันมีเพจหลายๆเพจนะคะที่เขาสอนนะคะแต่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดลึกซึ้งนะคะเกี่ยวกับการดูโครงสร้างการดูโซนเฝ้าระวังของ time frame ใหญ่ๆด้วยนะคะ ต่อนะคะ ต่อไปรูปแบบขา buy ของ time frame M5 time frame M5 ต้องเป็นเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ เราถึงจะ buy ได้นะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งขา buy นะคะ เปิ้ลจะยกตัวอย่างให้ตัวอย่างเดียวนั้นที่เหลือคุณไป back test เองไป forward test กันเองนะคะ เดี๋ยวขอดูชุดพวกนี้อันนั้นมันสวิงมันน้อยนิดไปนะคะต้องเล่น M1 นะคะอันนี้เปิ้ลพูดถึง M5 นะคะเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้มาดูนะคะ M15 เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนถูกไหมเราก็ต้องหา supply รอนะคะเดี๋ยวเราไปดูหา demand รอนะคะเดี๋ยวเราต้องไปเอา demand ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ sell หรือว่าเราจะทำอะไรเกินนะคะ พอดีมันเป็นขาขึ้นนะคะมันก็ไม่ได้ลงมาใช้นะคะทีนี้เราหาไว้ก่อนนะคะจะสังเกตว่าเปิ้ลอาจจะมีโซนต่างๆไว้อันนี้เราก็เขียนไปเลยว่า demand M15 จบนะคะ ทีนี้เราอยากเทรดถูกไหมเราอยากเทรดโครงสร้าง M5 เราก็ต้องย่อไปที่ M5 ย่อไปเลยค่ะ ย่อไป เปิดมาเจอโครงสร้างแบบนี้นะคะเห็นนะคะนี่ปุ๊บยก low break high ยก low break high เป็นอะไรเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนข้อหนึ่งมาแล้วนะคะ พอเราเห็นว่าเป็นขาขึ้น เราหาอะไรรอทุกคน หา demand รอนะคะ ดูนะ อันนี้ นี่อันนี้ demand ของ M5 ถูกไหมเราตี Fibo ซิว่า Fibo อยู่ตรงไหน ปึ๊บ50ถึง61พอดีนะคะแต่ก็กางเอาไว้นะคะกางคุมแบบนี้เลยนะคะ ลงมาปุ๊บ61กดค่ะนะคะ ราคาวิ่งเข้าโซนนะคะ ราคาวิ่งเข้าโซนปุ๊บ M5 เช็ค Sto Sto over ถูกไหมพอ Sto over ปุ๊บ M5 ครบเงื่อนไขย่อไป M1 นะคะ อยู่กูเปอร์ไม่เห่าลูกมามี ทำงานอยู่เนี่ย แป๊บนึงนะคะเน็ตวันนี้ช้ามาก โอเคนี่นะคะทีนี้เรามาดู M1 นะคะ Sto ไม่ใช้แล้วนะคะ M1 เปิ้ลไม่ใช้แล้วนะคะใครอยากใช้ใช้ได้นะทีนี้เราก็รอเลยค่ะก็มีหน้าที่ไล่โครงสร้างโบอันนี้ถือว่าเป็นสวิงโครงสร้างหลักนะคะโครงสร้างหลักปึ๊บ เรามาเช็คชุดนี้ว่าตรงนี้เป็น BOS หรือว่า M BOS ถูกไหมปึ๊บ ตรงนี้เป็น BOS นะคะราคาทำอะไรเกิด CHoCH นะคะเกิด confirm แล้วเห็นไหมเดี๋ยวมันจะไล่ให้ดูกลืนกินลงกลืนกินขึ้นไม่ break high กลืนกินลง break low กลืนกินขึ้น นะคะ break นะคะ break low ลงมาอีกทีนี้ CF confirm เกิดแล้วนะคะ confirm เกิดแล้วนะคะ CF เกิดนะคะใส่ไปเลย CF โครงสร้างหลักนะคะเกิดแล้วนะคะเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อทุกคน หาอะไรรอ หา demand รอนะคะอันนี้ demand ของ M1 น่าจะอยู่ชุดนี้นะคะเดี๋ยวดูแล้วเรามาดูว่า Fibo เราอยู่ตรงไหนdemand M1 demand M1 กาง Fibo ด้วยนะคะเพื่อความแน่ใจนะคะว่าเขาจะลงมาพักตัวแถวๆปรากฏว่า demand ตรงกับ Fibo 50 ถึง 61.8 ถูกไหมทีนี้พอราคาวิ่งลงมานะคะกดนะคะกดเลยนะคะ buy ขึ้นไปเลยราคาวิ่งลงมาแบบไม่มโนนะคะ300จุด TP 1,000จุดนะคะ เรียบร้อย1,000จุด เทรดตามโครงสร้างยิ่งตามเทรนยิ่งจะสวยอันนี้อีกเนี่ยเห็นไหมขึ้นไปอีกสมมติว่าไม้แรกเราไม่เข้าเราไม่ได้นะคะไม้แรกเราไม่ได้เราก็มาดูว่าเอ้ยมาดูซิว่าไม้2เนี่ยเราจะเข้าได้ไหมนะเราก็ มาดูว่า M5 นะคะM5 เลือกที่จะเบรกนะคะเบรกปุ๊บชุดนี้เป็น BOS ถูกไหมM5 เลือกที่จะเบรกใช่ไหมเราก็กาง Fibo รอนะคะกางชุดนี้ตึ๊บ ราคาลงมาใช้ 50% นะคะ50% อยู่ตรงไหนตรง demand อันนี้ demand ของ M5 นะ demand แล้วก็เขียนว่า demand M5 แล้วเราก็มีหน้าที่รอนะคะแต่ไม้นี้นะคะเปิ้ลจะไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า Sto ไม่ลงมาจบรอบนะคะไม้นี้เปิ้ลไม่ได้นะคะเปิ้ลไม่ได้ไม้นี้ก็ไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะว่าราคาไม่ลงมาจบรอบถามว่าฉันตกรถไหมเปิ้ลไม่สนนะคะนิสัยเปิ้ลจะไม่สนแบบนี้นะคะแต่ปุ๊บเขาเลือกที่จะเบรกชุดนี้อีกนะคะชุดนี้ก็เบรกนะชุดนี้ก็เบรกนะคะปึ๊บ ทีนี้พอเบรกขึ้นแบบนี้เรารู้แล้วก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่เราก็หา demand รอนะคะ demand ชุดนี้นะคะ demand ชุดนี้มี2ชุดนะนี่มี1ชุดชุดนี้ปึ๊บ มีชุดนี้ปึ๊บ2ไม้นะคะชุดนี้นะมี2ชุดนะคะเราก็ดูว่าราคาลงมาปุ๊บ เกิด สัญญาณการกลับตัวไหมอันนี้เงื่อนไขครบนะคะ Sto ราคาวิ่งเข้าโซนชุดแรกนะคะเราก็เปิดไปที่ M1 ไม่ยากนะคะบอกเลย ว่าไม่ยากไม่ยากขอให้เงื่อนไขครบพอนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวตกรถตกลาตกเหวนะคะเพราะว่า โอ้ยเน็ตก็ช้า ปล่อยมันก็แล้วกันนะคะแล้วไม่ต้องกลัวตกรถตกลาตกเหวนะคะเพราะว่าโอ้ตลาดเนี่ยให้โอกาสเราทั้งวันแล้ว M5 เนี่ยเทรดได้ทั้งวันแหละบอกเลยนะ1,000 จุดเนี่ยทั้งวันหรือว่า700จุดได้แน่นอนนะคะ confirm เดี๋ยวเปิ้ลขอลบก่อน เมื่อวานก็โอ๊ยพูดแล้วเจ็บคอนี่วันนี้ก็พูดแล้วก็เจ็บคอM1 นะคะ ทีนี้ดูนะคะ M1 วิ่งลงมาใช้โซนตรงนี้นะคะวิ่งลงมานะคะ เกิดอะไรราคาขึ้นไปไม่เบรกกลืนกินขึ้นกลืนกินลงถูกไหมกลืนกินลง CF เกิดแล้วนะคะพอ CF เกิดแล้วปุ๊บเราก็มารอ buy ที่ supply demand ถูกไหมทีนี้ demand นะคะเราก็กด buy ตรงนี้ค่ะ กด buy ไปเลยปึ๊บTP 1,000จุดนะคะ หรือ700จุดได้นะคะแล้วแต่นะคะ SL 300นะคะ ทีนี้มันขึ้นไปไม่ถึง1,000จุดนะคะ บางคนก็จะโดนกันทุนหรืออาจจะ TP เพราะบางคนมักน้อยนะคะไม่เหมือนเปิ้ลนะคะเปิ้ลชอบตั้ง1,000จุดเปิ้ลไม้นี้ถ้าเปิ้ลเข้าเปิ้ลก็จะโดนกันทุนนะคะเพราะขึ้นไปเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ อย่างน้อยต้องมีปิดครึ่งหนึ่งหรือกันทุนเอาไว้นะคะ ทีนี้ราคาทำอะไร อ้าว มันผิดอันนะ อันนี้ไหมนี่ ขอโทษค่ะมองไปหมดกราฟมันเหมือนกันอ่ะโอเคตรงนี้ขอโทษค่ะอ่ะราคาชุดแรกนะคะชุดแรกราคาวิ่งลงมานะคะปุ๊บเราเช็คก่อนเลยอ่ะเราเช็คก่อนเลยเราจะหา high สำคัญชุดไหนโบะเบ๊ะบะปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่ะชุดนี้เลยละกันนะปึ๊บ แล้วก็กลืนกินชุดนี้อ่ะนี่50%นะคะทีนี้เราได้ high สำคัญก็คือตรงนี้ถูกไหมอ่ะ high สำคัญอยู่นี่เพราะว่าย่อ 50%จะตรงนี้ก็จะเป็น BOS ของ time frame M1 นะอย่าหลง time frame นะคะตอนนี้เราอยู่ M1 แล้วนะทีนี้เรามีหน้าที่รอ confirm นะคะปรากฏว่าเขาทำ confirm ให้เราเห็นนะคะชุดแรกปึ๊บ ไม่ break low นะคะไม่ break low ขึ้นไป break high ชุดนี้ CF เกิดแล้วนะคะ CF ชุดนี้เกิดแล้วโป๊ะ ทีนี้เราก็มีหน้าที่อะไรรอที่ demand นะคะรอที่ demand ของ M1 ก็คือชุดนี้นะคะ ก็คือชุดนี้พอราคาวิ่งลงมาปุ๊บเราก็กด buy ขึ้นไปนะคะกดตรงนี้เลยนะปึ๊บ buy ขึ้นไป TP 1,000จุดนะคะ SL 300นะคะไม้นี้ขึ้นไม่ถึงนะคะขึ้นถึงแค่กี่ร้อยจุดนะคะ ขึ้นถึงไม่ถึง600ประมาณ600จุดนะคะไม้นี้เราจะโดน SL นะคะถ้าใครเข้าโซนแรกนะคะเราจะโดน SL เนาะแต่ เขาลงมาใช้อีกโซนหนึ่งโซนที่2นะคะโซนที่2ปุ๊บเราไปเช็ค M5 ก่อนขั้นแรก เราไปเช็ค M5 ก่อน เราไปเช็ค M5 ก่อนM5 ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะลงอีโมอีตัวไปหมดตรงนี้นะคะปรากฏว่าปึ๊บ M5 ครบเงื่อนไขเหมือนกันอันนี้ก็เป็น demand ของ M5 ถูกไหมเนี่ยแท่ง doji ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะและเงื่อนไขครบย่อ M1 อย่าลืมนะคะ Sto ต้อง overbought oversold เท่านั้นนะคะเราถึงจะ เงื่อนไขเราจะครบนะคะถ้าเรามีเงื่อนไขเราต้องทำตามเงื่อนไขนะคะเข้าใจไหม เดี๋ยวจะจบละแต่ว่าเดี๋ยวจะไปอธิบายเรื่องโครงสร้างอีกสักนิดหน่อยนะคะเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้นะเราก็มาเช็คเลยว่า เขามีสัญญาณกลับตัวเมื่อไหร่เราจะเข้าทันทีอันนี้ M1 แล้วนะแล้วก็นี่ปึ๊บ ไล่ไปเลยอันนี้ break low break low ก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเห็นไหมชุดนี้เบรก ทีนี้เขาทำอะไรดูสัญญาณชุดนี้นะเหมือนเปิ้ลจะได้ไม้นี้นะคะเมื่อคืนนี้ ราคา ขึ้น ลงขึ้นไม่เบรกใช่ไหมชุดนี้ break low อยู่นะคะแต่ก็เบรกกลับขึ้นไปนะคะ CF เกิดแล้วนะคะคือเกิดชุดนี้นะคะปึ๊บ ทีนี้ถ้าเปิ้ลเห็นในกรณีแบบนี้นะคะเปิ้ลจะไม่หา demand ไม่หา demand อะไรแล้วนะคะย่อแล้วเข้าเลยนะคะเพราะว่า SL เราสั้นมากๆนะคะสั้นมากๆนะ เนี่ยเบรกปุ๊บ พอเขาเลือกที่จะเบรกนะคะ เปิ้ลจะพอราคาย้อนกลับลงมานิดนึงนะคะ หรือเปิดแท่งใหม่เนี่ยเปิ้ลจะเข้าเลยไม่รอแล้วนะคะเปิ้ลก็จะเข้าอาจจะได้เข้าประมาณนี้นะคะนี่ไม้นี้นะคะ SL นะคะ ตรงนี้ SL เปิ้ล300 จุดนะคะ หรือ SL ปลอดภัยก็คือตรงนี้นะคะ 400 จุดก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าไหวแบบไหนนะคะTP ก็โอ้โหบอลล่ามาเหลือมาละ จะพันจุดจะ1,500 จุดได้เลยนะคะ ตามโครงสร้างนี่ถือสุดสวิงยังได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะไม่ถือสุดสวิงนะคะ ก็จะถือให้มันครบ 3R แล้วเราค่อยปิดทำกำไรหาจังหวะเข้าใหม่เพราะ M5 เข้าได้เรื่อยๆนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเอามาดูตัวอย่างขา sell อีกสักไม้หนึ่งนะคะ ตัวอย่างขา sell อีกสักไม้หนึ่ง ขา sell M5 อีกสักไม้หนึ่ง อ่ะมาดูจุดนี้นะคะจุดนี้นะคะตึ๊บอันนี้เหมือนจะทำให้ไปแล้ว เหมือนจะมีไปแล้วใช่ไหม ขา buy ขา sell เพราะว่าไล่ไปข้างในอ๋อโอเคเนี่ยอ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่ะ M5 เป็นขาลงอย่างชัดเจนนะใช่ไหมเราก็เช็คปุ๊บอ่ะเรารู้แล้วนะคะ break low นี้เราก็จะหา supply รอกาง Fibo รอก่อนขั้นแรกหรือขั้นไหนก็แล้วแต่ปุ๊บเราก็มารอที่ Fibo 50ถึง61.8 ถูกไหมคะ78.6อ่ะตรงนี้นะคะช่วงนี้เขามีพักตัวนะคะตรงนี้สวยอยู่นะอ่ะเราก็พิมพ์ไปว่า demand เออ supply M5 นะ supply M5 อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่เราก็มองนะคะ ราคาวิ่งเข้าโซนเช็ค sto over อ่ะเห็นไหมอ่ะ sto over พร้อมที่โซนนะคะ ย่อที่ M1 ค่ะ เจ็บคอมากเลย เมื่อคืนก็อย่างนี้แหละพูดพูดพูดอยู่ดับจุ้ยประสาทจะแดก ตรงนี้นะคะ M1 นะ วันนี้อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรเนี่ย กูก็บ่นอยู่นั่นแหละอินเทอร์เน็ตเป็นอะไรอ่ะทีนี้พอราคาวิ่งเข้า supply นะคะ M5 นะคะ เราก็มีหน้าที่มาเช็คนะคะว่าเมื่อไหร่เขาจะมีสัญญาณการกลับตัวนะคะปรากฏว่า ปึ๊บเกิดสัญญาณการกลับตัวนี่โครงสร้างหลักนะคะ high อยู่นี่เลยนะคะปึ๊บ low ก็ข้างล่างเลยนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ย่อไม่ถึง 50%นะคะย่อไม่ถึง 50ใช้ low นี้แล้วกันติดต่างติดต่างนะคะทีนี้เราก็มารอนะคะว่าเมื่อไหร่ M1 จะสัญญาณกลับตัวกลืนกินขึ้นกลืนกินลงไม่ break low กลืนกินขึ้นไม่ break high กลืนกินลง break low CF เกิดแล้วนะคะ CF เกิดแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็ mark เอาไว้นะคะตรงนี้เอ๊บ CF นะคะ CF เกิดแล้ว ถ้าเปิ้ลเจอในกรณีแบบนี้นะคะ พอราคาย่อขึ้นไปปุ๊บเปิ้ลจะกด sell ทันทีเพราะว่า SL มันสั้นนะคะเนี่ยย้อนกลับขึ้นไปปุ๊บเนี่ยกลางแท่งกลางครึ่งแท่งตรงนี้ก็ได้นะคะ SL เราเนี่ย 400 จุดข้างบนนะคะ ถ้าเอาแบบว่า safe safe หน่อย safe ก็คือด้านบนเลยนะคะ high high บนนี้เลยนะคะhigh นี้นะคะ ถ้าแบบเอาแบบขี้เหนียวก็ high นี้นะคะ เราก็ตั้งเอานะคะ แล้วแต่นะคะว่าเราอยากจะตั้งแบบไหนของเปิ้ลก็ตั้ง 300 จุดนะคะ300 จุด350 ก็ได้เพราะว่าอีกนิดเดียวเองแล้วก็ตั้ง TP นะคะ1,000 จุดนะคะ อย่างน้อยต้อง 3R ขึ้นก็ TP ไปเห็นไหม แค่นี้เองนะคะ รูปแบบการกลับตัวของ M1 ลักษณะการเทรด M5 นะคะพิชิตเงินล้านเป็นไง ง่ายไหมแม่งโคตรง่ายนะเออแต่เงื่อนไขเราต้องครบอ่ะเดี๋ยวเปิ้ลมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ สรุปนะ ทุกคน ต้องหาโครงสร้าง M15 ก่อนนะคะ ว่าโครงสร้างหลักของ M15 เป็นเทรนอะไรถ้าเรารู้แล้วเป็นเทรนขาขึ้น เราก็จะหา demand รอถูกไหมสมมติว่าตรงนี้เป็น demand ของ M15 เราใส่ไปเลยนะ เราใส่ไปเลยนะคะ demand ของ M15 รอนะคะเราจะได้ low เอ้ย high สำคัญนะคะ ถูกไหม ทีนี้เราก็จะได้ low ของ M15 ชุดนี้ high สำคัญ Low สำคัญนะ เราอยากเล่น M5 เราย่อไป M5 นะคะ เราก็ไปดูว่า M5 เขาเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะคะ ปรากฏว่าถ้าเขาเป็นขาลงนะคะ เราต้องหา supply รอแล้วก็เทรดตามอย่างที่เปิ้ลอธิบายให้ฟังนะคะ เทรดจนมาถึงโซน demand ชุดนี้นะคะ แล้วเราให้รอสัญญาณการกลับตัวนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ เราสามารถทำกำไรได้นะคะของ demand M15 นะคะ อย่างน้อยต้องมีดีดแม่งหลักพันจุดนะคะ demand M15 นี่ ถ้าเขาวิ่งเข้าโซนปุ๊บเราสามารถเทรดได้นะคะนี่มีสัญญาณการกลับตัวก็เทรดไปนะคะ มา TP แถวแถว swing high ของ M5 แค่นั้นพอ แล้วเราหาจังหวะ ถ้า M1 มีสัญญาณการกลับตัว Sto พร้อมเราค่อย sell ลงมา เพราะว่าเราไม่รู้นี่ว่า M15 จะ CHoCH ขึ้นหรือ break high ต่อตามเทรนเข้าใจไหม ง่ายไหมแค่นี้เองนะคะ รูปแบบการเทรดของ time frame M15 นะM5 นะคะพิชิตเงินล้านนะเดี๋ยวมาสรุปกัน 1โครงสร้าง M5 มันจะเขียนแบบโครงสร้าง M5 นะM5 2หาโซน 3เช็ค Sto 4 CF M1 5ครบเงื่อนไขกดค่ะ ทุกเงื่อนไขต้องครบ ถ้าไม่ครบไม่เข้า เทคนิคนี้นะคะ M5 หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นท่าเตะของใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหา หรือว่ายังไม่มียังลองเอาท่านี้ไปฝึกดูและเปิ้ลทำกำไรกับ M5 นี้อยู่ตลอดนะคะเปิ้ลเทรดได้หมด M5 M15 วิ่งเข้าโซนรอรอ confirm วิ่งเข้าโซนรอ confirm แค่นั้นนะคะ แต่ Sto อย่าลืมนะคะ ต่อให้มันลากเลื้อย แล้วมันเป็นเทรนขึ้น ลงมาใช้ supply ลงมาใช้ demand หรือ supply ถ้า Sto ไม่ over เปิ้ลจะไม่เข้า คนอื่นจะเข้าหรือไม่เข้าจะใช้แล้วแต่ท่านเลย แต่อันนี้เป็นเทคนิคที่เปิ้ลใช้นะคะ M5 พิชิตเงินล้านนะคะเปิ้ลจะให้เป็นชื่อคอร์สเนี่ยชื่อคอร์สเขาบอกว่าให้เปิ้ลขายคอร์ส M5 นะคะไม่ขายนะคะ เพราะว่า เปิ้ลเข้ามาในวงการนี้นะคะเปิ้ลไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาผลประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะเปิ้ลตั้งใจว่าจะ มาสร้างเทรดเดอร์ที่มีคุณภาพแบบนี้ดีกว่านะคะ ให้มันอยู่ตลาดนี้ได้แค่นั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยมีเพจดังเพจหนึ่งนะคะ ขายคอร์ส M5 นี่แหละเพจ M5 เนี่ยเปิ้ลทักไปอยากจะเรียนนะคะ ปรากฏว่าคอร์ส 109,900นะคะเขารับประมาณ10หรือ20 คน แล้วเปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ รับ10คนมั้งเออ น่าจะรับ10คนอ่ะรับ10คน แล้วเปิ้ลเป็นคนสุดท้ายเขาว่าอย่างนั้น อ๋อ คุณเปิ้ลเป็นคนชุลีพรเป็นผู้โชคดีค่ะ เขาสัมภาษณ์ด้วยนะ เขาถามว่า เออเรียนรู้มาเท่าไหร่แล้ว อันนู้นอันนี้อันนั้นนะคะ เขาถามเปิ้ลแบบนี้ เปิ้ลก็ตอบไปเขาบอก อ๋องั้นอย่างนั้นเข้าร่วมระบบนี้ได้ค่ะนะคะ สนใจไหมคะเปิ้ลก็ถามราคาคอร์สเท่าไหร่คะ109,900เฮียแม่งพลิกชีวิตเลยพลิกชีวิตมากพลิกชีวิตโค้ชนะคะ5คนเนี่ย1ล้านนะคะเฮีย ไอ้ไม่ใช่นะเออ2 2 4 6 8 10อ่าน5คนเนี่ย1ล้านนะคะ10คนนี่เท่าไหร่10คนเท่าไหร่2ล้าน ได้แค่ระบบแค่นี้เองไม่มีอะไรเลยแล้วเปิ้ลเชื่อนะคะเขาเทรดแบบนี้แหละแต่เขาอาจจะไม่ได้ใช้ Sto นะเขาอาจจะใช้ demand supply แล้วก็ RSI อะไรของเขานะคะเปิ้ลบอกไม่ได้ว่าเพจไหนนะคะแต่มีแน่นอนนะคะไอ้คอร์ส200,000คอร์สเฮียนะคะ <laughs> อย่าไปโง่เรียนนะเออนะคะ อย่าไปโง่เรียน ส่วนคนที่อยากจะไล่โครงสร้างอย่างตกผลึกแบบเปิ้ลเลยนะคะเปิ้ลอยากให้ไปลงเรียนกับเจ้าของระบบนะคะ แต่ถ้าใครไล่เก่งแล้วก็ไม่ต้องไปเรียนนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนก็ได้ถ้าคุณเสียดายเงินนะคะ แต่เปิ้ลอยากให้ไปเรียนกับเจ้าของระบบ แล้วเชื่อไหมว่าคุณเดชสอนดีมากนะคะ ยิ่งตอนนี้นางสอนรู้เรื่องเข้าใจเลยนะคะอ่ะ คอร์สก็ไม่แพงนะคะ คนที่สนใจเรียนนะคะไปเรียนเลยนะคะ บอกว่าเปิ้ลแนะนำมาอาจมีส่วนลดนะคะอาจมีส่วนลดส่วนลดนั้นจะเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ค่าคอร์สเท่าไหร่แล้วอันนี้เปิ้ลไม่รู้นะคะเปิ้ลมีหน้าที่แนะนำสิ่งที่ดีให้คุณนะคะ แล้วก็คนที่ชอบมาถามนะคะว่าคุณเปิ้ลเปิดคอร์สไหมนะคะส่วนมากเปิ้ลจะไล่ไปเรียนกับคุณเดชหมดเลยนะคะเปิ้ลไม่ได้เปิดคอร์สเก็บเงินสอนนะคะเพราะว่าเปิ้ลไม่มีเวลาดูการบ้านพวกคุณดูหน้าเทรดพวกคุณไม่มีเวลาเลยนะคะเปิ้ลมีชีวิตส่วนตัวนะคะใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์อะคือแบบฉันจะทำอะไรฉันก็ทำฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำเปิ้ลไม่ชอบมา fix เวลาว่าฉันจะต้องมีเวลานี้ต้องมาไลฟ์สดต้องมาสอนมีตารางงานอะไรเงี้ยคือไม่ชอบนะคะเปิ้ล เป็นคนเป็นนายตัวเองแบบไม่ชอบแบบพูดตรงเลยนะคะอ่ะก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่เปิ้ล แชร์นะคะ ในสิ่งที่เปิ้ลแชร์ออกไปนะคะ เทคนิคนี้นะคะ M5 พิชิตเงินล้านตั้งชื่อไว้เลยนะคะอ่ะเรียนจากไหนที่ไหนมานะคะ แบบไหนก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ และเปิ้ลเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็เทรดระบบนี้อยู่นะคะ เพราะว่าเปิ้ลแชร์ออกไปนานแล้วแค่ไม่ได้บอกว่าเป็น M5 หรือว่า M อะไรนะคะ ไม่ได้บอกนะคะ ทีนี้ทุกคนรู้แล้วนะคะว่า M5 เทรดยังไง เอาไปฝึกใช้นะคะ ขอบคุณทุกการกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณมาก ๆ นะคะ